กับวิทยาลัยชุมชนตากหน่วยจัดเทศบาลโรงเรียนวัดดอนแก้วครับก็มาร่วมกับผู้ใหญ่หมู่ 6 และหมู่ 9 ของตำบลด่านแม่ละเมา ตำบลพะวอฮะขออภัยกลับมาช่วยกันตามที่ท่านได้เห็นภาพอยู่นะครับยังไงวิทยาลัยชุมชนนะครับอยากได้อะไรเราจัดให้ครับผม
ในวันนี้ได้เอาเด็กนักเรียนมาจำนวนกี่คนแล้วก็ภาคสาขาวิชาอะไรบ้างฮะ
225 คนครับผมก็มีปกครองท้องถิ่นรุ่น 5556 กับแล้วคอมพิวเตอร์รุ่น 5556 กับปฐมวัยรุ่น 5556 มาทำอุปกรณ์ให้กับน้องๆทั้ง 4 หมู่บ้านคือบ้านปูแป้แม่เราเมาห้วยตะพิงแล้วก็ปางสักคำครับ
ครับในนามของตัวแทนวิทยาลัยชุมชนตากเนี่ยมีความรู้สึกยังไงฮะที่ได้มาช่วยชุมชนในครั้งนี้
เรานักศึกษาทั้งหมดทั้งคณะครูอาจารย์ทั้งหมดที่มาวันนี้เราภูมิใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับ ทางชาวบ้านด่านแม่ละเมาแล้วก็พวกับหมู่ 6 และโดยเฉพาะหมู่ 6 และหมู่ 9 นะครับมาสร้างฝายชะลอน้ำให้กับชาวบ้านเรารู้สึกภูมิใจมากครับผม
ทางนี้ก็ได้ความสนับสนุนจากทางอบต.พะวอนะครับ เรื่องเป็นปุ๋ยและก็เจ้าหน้าที่นะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลพะวอครับตัวแทนของพ่อแม่พี่น้อง บ้านแม่ละเมาสามัคคีหมู่ 9และก็หมู่ 6นะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาที่มาช่วยในวันนี้นะครับก็ขอกราบขอบคุณมาก
กิจกรรมครั้งนี้จะช่วยเหลือในเรื่องของภัยแล้งของชาวบ้านมากน้อยแค่ไหน
ครับคือน้ำที่เรากั้นวันนี้มันจะช่วยน้ำประปาของหมู่บ้านนะครับเพราะว่าน้ำประปาของหมู่บ้านมันแห้งนะครับทุกปีนี่ไม่เคยแห้งแต่ปีนี้แห้งมากเลย
ถือว่าแล้งใน
นะครับ ปีนี้แล้งมาก
รอบกี่ปีครับรอบกี่ปีครับ
หลายปีแล้วครับ
10 กว่าปีมีไหมฮะ
ครับครับผม
เราจะช่วยบ้านเรือนกี่ครัวเรือนฮะกี่ครัวเรือนในหมู่บ้าน
อันนี้ ก็ประมาณทั้งหมู่ 6และหมู่ 9ประมาณ1,000 กว่าหลังคาเรือน
พันกว่าหลังคาเรือน
แล้วก็หมู่ 2หมู่ 2ก็ใช้น้ำร่วมกันทางโน้นถ้าวันนั้นเรากั้นตรงนี้น้ำก็จะกระจายไปทั่วเลยนะครับน้ำกระจายไปทั่ว ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพะวอทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม ครับท่านอุทัยอยากจะกล่าวอะไรบ้างครับ
ครับ
วันนี้ก็วิทยาลัยชุมชนตาก หน่วยจัดการศึกษาโรงเรียนเทศบาลแม่แก้วได้นำคณะนักศึกษาครูอาจารย์จำนวน160 คน มาช่วยชาวบ้าน ทำฝายชะลอน้ำ เพราะว่าได้รับ ทราบจากนักศึกษาที่ไปเรียนว่า จะมีการ ระดมกำลังช่วยกันทำฝายในวันนี้ ยังกำลังยังไม่เพียงพอ ก็เลยช่วยกัน นะฮะนำมาช่วยกันพัฒนา สมดัง คำอัตลักษณ์ของ วิทยาลัยชุมชนว่า จิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น นะเพื่อสนองนโยบายดังกล่าว ก็เลยได้นำคณะอาจารย์และนักศึกษามาช่วย นอกจากมาช่วยทำฝายทั้งสองแห่งที่นี่แล้ว เรายังได้ส่งนักศึกษา สาขาวิชา ปฐมวัยการศึกษาปฐมวัยไปช่วยจัดทำสื่อการเรียนการสอน ที่สำนักงานอบต.พะวอด้วยครับ นะฮะเพื่อจะมอบให้แก่ ศูนย์พัฒนา เด็กเล็ก ที่อยู่ในเขตของอบต.แห่งนี้จำนวน 4 แห่งด้วยกันครับ อันนี้เป็นโครงการที่ เรามาช่วยกันครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากคณะคุณครูอาจารย์ทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการต้อนรับของ พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านแม่ละเมาตำบลพะวอนี่ นะหมู่ 6 และหมู่ 9 ให้การต้อนรับเป็นอย่างดียิ่งครับ ก็ขอขอบคุณในไว้ณโอกาสนี้ ถ้ามีอะไร จะให้ช่วยเหลือ ทางหน่วยจัดโรงเรียนเทศบาลแก้ววิทยาลัยชุมชนตากก็ยินดีที่จะไปช่วย การช่วยครั้งนี้ การมาช่วยการพัฒนาในครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นครั้งสุดท้ายนะเป็นครั้งแรกและคงจะต้องมีครั้งต่อๆไปครับ เราก็จะร่วมมือกัน ถ้ามีอะไรร้องเรียนไป ขอให้เรามาช่วย เรายินดีมาช่วยครับ เพื่อสนับสนุนความอยู่ดีมีสุขของ คนไทยเหมือนกันครับ